ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ยายสิพามาเบิ่งต้นบักสีดายายนะจ๊ะฝรั่งกิมจูของยายจ้ะ นี่แหละต้นนี้แหละเกิดแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจให้ยายนี่ต้นนี้จ้ะนี่ อันยายนั่นมิแต่คิดว่าปลูกยากก็ซื้อกินดีกว่าคิดว่าจังซี่นะคะเดี๋ยวก็เป็นโรคแป้งเดี๋ยวก็เป็นเชื้อราอีหยังยายคิดในใจนะคะ บ้านนี้ ไปตลาดพาเอามาซะต้นหนึ่ง ต้นนี้อายุ5 เดือนจ้ะนี่ต้นนี้ เอามาต้นหนึ่งเลยที่แรกแล้วติดกิ่งนี่หมากหนึ่งอยู่ติดมากับอัน ต้นเก่านี่ ยายก็จงไว้เนาะจงไว้กะบัดมันใหญ่ซำหนึ่งยายก็ห่อเลยกะ บาดนี้ห่อแล้วก็ทิ่มไว้ยายก็บ่ได้สนใจนะคะก็พี่แรกก็โกงลงดินผีจังว่าได้เอาไม้ค้ำไว้นี่ก็แซ่บแซ่บบัดได้ปิดไปกินแล้วแซ่บบาดนี้ยายก็เลยคิดอยากปลูกบาดนี้ นี่แหละสร้างแรงบันดาลใจให้ยายก็คือต้นนี่แหละจ้านี่จ้าพี่น้องอายุ5 เดือนจ้านี่อายุ5 เดือน อายุ5 เดือนจ้ายายก็รดน้ำมือละโอมือละโอ นี่ จังว่าคิดอยากปลูกบานนี้ นี่แตกแหนงจ้ะพี่น้องนี่ก็มีหมาก ตอนนี้ มีดอกแล้วนี่22หน่วยจ้ะ22ดอกนี่หมากน้อยๆนี่จ้ะนี่ จังว่ายายว่า ปลูกดีกว่าเด้อพี่น้องเอ้ยอันความคิดเก่าๆว่าซื้อกินดีกว่ามันยากปลูกอย่าไปคิดพี่น้องเอ้ย ยายผ่านมาแล้วนี่มันก็บ่ยากปานใดนี่จ้ะนี่ต้นนี่5 เดือนจ้ะพี่น้อง5 เดือนนี่ก็แตกแหนงใหม่เลยจ้ะนี่ แตกแหนงใหม่ขึ้นมาอีก นี่ แตกแหนงใหม่ขึ้นมาอีกก็มีดอกอีกนี่จ้ะพี่น้องนี่ บ่ได้ยากอย่างที่คิดจ้ะพี่น้องบ่ได้ยากอย่างที่คิดผู้ใดคิดอยากปลูกก็ปลูกเลยได้จ้ะพี่น้อง ให้ได้กินแล้วก็ให้ได้ขายบัดนี้ยายมาคิดเสียดายว่าถ้ามีรุ่นนี้เนาะถ้ามีรุ่นนี้ประมาณจัก300ต้นหรือว่า100ต้นอย่างน้อยๆนี่ก็เป็นเงินเลยได้จ้ะพี่น้องนี่อีกเดือน2 เดือนข้างหน้าก็เป็นเงินยังว่ายายแล้วมาเสียดาย ยังว่า เสียดายว่าน่าสิปลูกรุ่นนี้ให้มันได้นะจ๊ะบางหันก็ปลูกบางท่านเนาะอันก็เลยเมื่อยก็เลยเอาต้นนี้มาต้นเดียวฝรั่งกิมจูมาต้นเดียวจ้ะนี่ เลยได้ผลกินกระแซบหวานหอมกรอบจ้ะพี่น้องนี่อายุ5 เดือนนี่ฝรั่งของยายต้นนี้อายุ5 เดือนนี่จ้ะพี่น้องนี่ยายมาปลูกต้นเดียวนี่หน่วยใหญ่ใหญ่ นี่สร้างแรงบันดาลใจให้ยายเลยนี่ต้นเดียวนี่จ้ะพี่น้องจังว่ายายก็เลย หามาปลูกอีกนะจ๊ะนี่มาเบิ่งฝรั่งของยายแบบนี้อายุครบ1 เดือนจ้ะอายุครบ1 เดือนจ้ะมา นี่จ้ะพี่น้อง ที่ยายปลูกนี่อายุครบ1 เดือนวันนี้นี่ถอดยอดเลยจ้ะปงแตกแหนง นี่จ้ะนี่ งามงามจ้ะพี่น้องนี่ รุ่นนี้นี่ รุ่นนี้นี่ นี่จ้ามีอีกจ้านี่เขาก็แตกแหนง นี่ ครบ1 เดือน1 เดือนจ้า1 เดือนนี่1 เดือนจ้าพี่น้อง งามงามอยู่นี่เป็นโซนหน้าค่ะเป็นโซนหน้า นี่จ้าพี่น้อง มีดอกแล้ว มีดอกแล้วยายก็สีเด็ดออกนี่แหละ นี่คือฝรั่งกิมจูของยายปลูกน้ำหลังจ้ะ ยังว่าน่าเสียดายยายถ้าคิดถ้าปลูกรุ่นนั่นก็โอ้ยคือสิคัก กะบ่สายเกินไปจ้ะพี่น้อง ไม่มีคำว่าสายเริ่มต้นใหม่ค่ะไม่มีคำว่าสายหรอก นี่ก็ปลูกค่ะเริ่มปลูกได้ปลูกนี่คืออยู่โซนหน้านะคะโซนหน้าสวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะฝรั่งยายสวยมากนี่นี่นี่ นี่จ้าพี่น้อง นี่ มีหลุม มีหลุม มีหลุมนี่ นี่ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำ ปลูกแล้วเด้อจ้าพี่น้องบ่ คิดยากคือคิดค่ะ ปลูกไร่แล้วเฮาก็ ลืมมือลืมเว้นไปมันก็งามไปนะคะนี่1 เดือน1 เดือนแล้วมีดอกแล้วนี่ เด็ดทิมนะ จ้าฝรั่งกิมจูยายจ้าในนี้มีขี้ฝุ่น มีปุ๋ยนิดนึงนี่แล้วก็เอาฟางปิดไว้จังซี่ละจ้า ตัวนี้โซนนี้คือบ่ได้ใส่น้ำหยดนะคะโซนนี้ยายหดเอา ยายหดเอาโซนนี้ประมาณ60กว่าต้นละค่ะโซนนี้60กว่าต้นสวยแบบนี้เลยค่ะสวยแบบนี้เลยนี่60กว่าต้นจ้ะนี่สวยแบบนี้เลย นี่ ปลูกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ต้นนี้มีดอกแล้วนี่ต้นนี้มีดอกแล้ว นี่ดอกจ้ะ นี่ดอก ดอกหมาก ยายก็จะเก็บออกซะก่อนนี่ ดอกหมากจ้ะ อันนี้โซนหน้าค่ะ โซนริมนา นี่โซนริมนาเดี๋ยวโซนอยู่ข้างบนมีน้ำหยดกะงามอยู่จ้ะก็คือกันนี่แหละ นี่คือฝรั่งกิมจูจ้ะพี่น้อง ให้เฮาคิดซะว่าถ้าเฮาปลูกน้อยมันก็บ่เป็นเงินเนาะ เฮาได้กินแต่เฮาก็บ่มีรายได้นำน่ะนะถ้าเฮาปลูกหลายมันก็เป็นรายได้ต่อไป บ่กี่เดือนก็เป็นรายได้นะคะปลูกไว้ นี่ปลูกไว้ เฮาก็ได้ชื่นชมแต่ละมื้อละมื้ออยากมีความสุขให้ปลูกต้นไม้นะคะ นี่จ้าพี่น้องฝรั่งกิมจูยายครบ1 เดือนครบ1 เดือนวันนี้ ค่ะ นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง ปลูกต้นไม้จ้าปลูกต้นไม้จ้าปลูกพืชผลผลิตจ้าให้ได้กินได้อยู่จ้า จ้าพี่น้อง งาม